สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอพามาชมนี่นะครับ ธนบัตรขวัญถุงนะครับ100 ล้านบาทนะครับนี่รวยรวยล้านล้านเลยนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พระครูประหลัดวชิระโสพลญาณโอ้โหนี่เลยนะครับ เป็นธนบัตรที่ถือว่าใช้เป็นขวัญถุงใช้เป็น ขวัญกำลังใจนะครับ คนที่ ทำมาค้าขายนะครับ คนที่ ทำอาชีพต่างๆ ก็ถือว่าใช้เป็นสิ่งของมงคลแก่ตัวเองได้สำหรับธนบัตรขวัญถุงนะครับใบนี้นะครับ ใบนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ น้องได้มาไม่เยอะนะ ก็จะพยายามหามาเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อไว้ก่อนเนาะเผื่อมีเข้ามาใหม่ก็จะพร้อมแบ่งปันนะครับสำหรับใบนี้ก็จะ